เรื่องสยองในห้องมืดคลิปนี้ครับเป็นเรื่องราวจากทางบ้านนะครับ เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับบ้านเช่า ตัวเจ้าของเรื่องไม่ได้บอกนะครับว่าตัวเองชื่ออะไรผมขอเรียกว่าพี่เอฟละกัน เขาเป็นผู้ชายนะครับ ตัวพี่เอฟบอกว่าตัวเขาเนี่ยได้มีโอกาสไปเรียนอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ แต่ตัวเขาเองภูมิลำเนาเดิมเนี่ยเป็นคนต่างจังหวัด ก็เลยจำเป็นที่จะต้องหาหอพักหรือว่าบ้านเช่า แต่ด้วยความที่ตัวเขาอ่ะ มีสัตว์เลี้ยงติดมาด้วยคือมีหมาตัวหนึ่งครับ ก็เลยต้องตัดสินใจว่าขอเป็นบ้านเช่าแล้วกัน ไปไล่หาบ้านเช่าที่มันมีราคาถูกๆหน่อยมันก็จะไม่ได้อยู่ในเมืองครับก็จะไกลออกมานิดนึง ตอนนั้นก็ไปเจอบ้านหลังหนึ่งครับที่อยู่ถัดออกมาจากมหาลัยที่เขาเรียนเนี่ย ประมาณ หกเจ็ด โลซึ่งมันก็อยู่รอบนอกครับ แต่ว่าเขารู้สึกว่าขับมอเตอร์ไซค์ไปก็โอเคได้บ้านที่มีบริเวณ แล้วก็เลี้ยงหมาได้แล้วก็อยู่อย่างเป็นส่วนตัวมันก็โอเคดีนะ ก็ตัดสินใจเช่าอยู่ที่นี่ครับ ซึ่งที่นี่ก็ไม่ได้ราคาแพงครับถือว่าถูกมากเขาก็ happy กับราคาด้วย happy กับบ้านด้วย หลังจากที่เข้าไปอยู่บ้านหลังนี้ครับ ตัวเขาเองครับไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรเลย แต่ปรากฏว่า พวกแฟนพวกเพื่อน ที่ได้มาเที่ยวหาหรือมาอยู่เนี่ย ก็เจอเรื่องราวแปลกๆเสมอครับ ผมขอย้อนไปก่อนถึงสภาพของบ้านนะครับ บ้านของเขามันจะเป็นลักษณะ เป็นบ้านแนวยาวครับถ้าเปิดประตูหน้าบ้านเข้าไปเนี่ยก็จะเจอห้องโถงแบบยาวมากลึกเข้าไปข้างในเลยครับ แล้วก็ทางฝั่งขวามือ จะเป็นห้องนอนสองห้องติดกันครับ เลยจากห้องนอนไปประตูหลังบ้านก็จะเดินไปเป็นห้องครัวครับ ห้องน้ำก็จะอยู่ในห้องครัว ทางด้านซ้ายเวลาเปิดบ้านมาครับก็จะเป็นหน้าต่าง หน้าต่างแบบตั้งแต่ด้านหน้าชิดกับประตูบ้าน แล้วก็ลามเข้าไปจนถึงข้างในก็จะเป็นห้องโถงที่ยาวมากๆตัวเขากับแฟนเนี่ยนอนในห้องแรกส่วนห้องที่สองก็ไว้เก็บของเก็บอะไรไปครับ เวลาเขานอนกับแฟนเนี่ยครับคืนไหนที่เปิดประตูไว้เนี่ย แฟนเขาเล่าให้ฟังว่าในช่วงเวลา ดึกๆครับวันไหนที่นอนไม่ค่อยหลับหรือสลึมสลือเนี่ย นอนนอนอยู่เนี่ยช่วงห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองเนี่ย ก็จะเห็นเหมือนมีผู้หญิงครับ เดินผ่านหน้าห้องไป เดินผ่านจากทางฝั่งหน้าประตูนะครับเดินไปทางห้องน้ำ ซึ่งตัวแฟนเขาเป็นคนที่ไม่ได้มีสัมผัสพิเศษนะครับไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน แต่ปรากฏว่ามาเห็นที่เนี่ย และเห็นได้บ่อยมาก พูดอยู่เสมอครับ เดือนหนึ่งก็จะต้องพูดละครั้งหนึ่งพูดละสองครั้ง ซึ่งตัวพี่เอฟเนี่ยเขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรครับเพราะลำพังตัวเขาเองไม่ได้เห็นแล้วก็ไม่ค่อยเป็นคนที่มีความเชื่อทางด้านนี้ด้วย แต่ตัวแฟนก็รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็ยังมีเรื่องของเพื่อนพี่เอฟอีกครับ ที่เวลามาดื่มมาสังสรรค์ในห้องในบ้านเนี่ย ก็จะนอนเรียงกันเยอะๆใช่ไหมครับ นอนกันในห้องโถงนะครับที่มันยาวๆเอาเตียงเอาเสื่อมาปู เมาเสร็จก็หลับไป เพื่อนก็จะชอบมาเล่าให้ฟังเสมอครับว่าหลังจากที่สังสรรค์กันเสร็จเนี่ย เวลาไปเจอที่โรงเรียนเวลาไปเจอที่ข้างนอกเนี่ยเพื่อนก็จะเล่าให้ฟังว่า มันแปลกๆเพราะเวลาที่ดื่มเสร็จเนี่ยนอนไปละในช่วงเวลาดึกๆเนี่ยครับ ก็จะเหมือนมีคนเดินเดินผ่านครับ เดินผ่านจากทางหน้าประตูเนี่ย ไปทางหลังบ้านตลอดเลย มาครั้งสองครั้งเวลาเมาหลับตอนกลางคืนสลึมสลือมาก็จะเห็นอย่างนี้เกือบทุกครั้ง ซึ่งมันเป็น ภาพที่มองเห็นแบบเดียวกับแฟนพี่เอฟเลยครับ ตัวพี่เอฟเองก็รู้สึกว่าขนลุกนะครับแต่ก็ตัวเองไม่ได้เจอก็เลยไม่ได้คิดอะไร ยังไม่พอครับยังมีเรื่องราวของน้องพี่เอฟเอง ที่มาอาศัยอยู่ด้วย ปกติพี่เอฟเขาจะอยู่คนเดียวนะครับแล้วก็อยู่กับแฟนบ้าง แล้วก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่น้องเขาได้มาฝึกงานที่เชียงใหม่ครับ ก็จะมาอาศัยอยู่ในห้องตอนแรกที่เป็นห้องเก็บของก็เก็บของเคลียร์ออกมา จัดให้เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่ง ตัวน้องครับก็จะมักจะเล่าให้ฟังเสมอครับว่ามันได้ยินเสียงแปลกๆในห้องนอนของมัน หรือในบ้านเนี่ยเวลาดึกๆมันจะมีเสียงมาจากฝ้าดังตึงตั้งตึงตั้งเหมือนมีคนเดินคนลากของอะไรสักอย่าง ซึ่งตัวพี่เอฟเองอ่ะเป็นคนที่ไม่เคยเจออะไรเลยครับในบ้านหลังนี้ และทุกคนที่เข้ามาก็ต่างจะพูดว่าเจอเรื่องราวแปลกๆเสียงบ้าง เห็นเหมือนคนบ้าง เห็นมีตรงนั้นผ่านไปตรงนี้ตรงนี้ขยับบ้าง จนเรื่องราวมันผ่านไป หลายปีครับตัวพี่เอฟก็ยังคงอยู่ที่นี่เรื่อยๆนะครับ จนสุดท้ายแล้ว ตัวแกเรียนจบมหาวิทยาลัยครับเลยตัดสินใจย้ายออก เพื่อไปสร้างบ้านเป็นของตัวเอง จนแล้วจนรอดครับผ่านไปสี่ปีห้าปีตัวพี่เอฟก็ไม่มีโอกาสได้เจอเรื่องราวเหล่านี้เลย แต่กลับกันครับคนที่อยู่รอบๆตัวแกเมื่อได้มาบ้านหลังนี้ ก็จะเจอเรื่องราวประหลาดอยู่เสมอๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่โอกาสหน้าครับกับเรื่องสยองในห้องมืด